ทุกคนรู้หรือไม่ว่าผมไม่ได้เล่นเป็นแค่เกม Free Fire
Wow.
วันนี้ เทพเจ้า Free Fire อย่างผม จะมาลองเล่นเกมที่มีชื่อว่า Garena Speedrifter มาดูกันว่าเล่นครั้งแรกผมจะตึงแค่ไหนหรือจะกากแค่ไหน ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดีดนิ้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการสมัครก่อนนะครับทุกคน สมัครผ่าน Garena แล้วกัน โว้ย <coughs> ก็ผมเองอะครับ สมัครก่อนนะ ก็ อะไรเนี่ย ยอมรับ สตาร์ท เสียงเกมอลังการเวอร์ เอาผู้ชายครับ ผมเอาผู้ชายครับ เพราะว่าผมแบบ ไม่ต้องแต่งตัวเยอะนะ ผมจะเป็นแบบวัยรุ่น taste ดีนะ ผมไม่ต้องเปลี่ยนเยอะนะ หน้าแบบนี้ก็หล่อแล้ว เสื้อผ้านะ ก็เสื้อเดิมๆนะ เดิมๆเดิมๆ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อเดี๋ยว ชื่อว่า โป กาโป เอา โป C H อ่า ไม่มีใครก๊อปชื่อผม ผมไม่ดังไง เคียบ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมัคร
숨이 막히는 침묵, 어느새 내 눈물을 가려버린 빗물, 머리에서 발끝까지 소름이 끼칠 듯 내 피가 솟구치는 기분, 중독된 것처럼 하루 종일 바라보.
ผมจะเปลี่ยนเป็น ผมจะกดเลือกเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญนะนั่นก็คือนักซิ่งนะครับ โอ้ย มาดิ จะได้รู้ว่าผมตึงแค่ไหน มันให้ทดสอบแบบว่าผมเป็นนักซิ่งจริงไหม แหม แต่แบบนี้
就像阳光穿过黑夜，
นี่ไง
黎明悄悄划过天边，
เพลงก็มันเกิน
谁身影穿梭轮回。
นี่ไงรถซิ่งไง โอ้ย กดมั่วๆแล้วเนี่ย ครั้งแรกยังไม่ชนเลยอ่ะ โอ้ โอ้ย เล่นอะไรเนี่ย ผมเล่นอะไรของผมเนี่ย
梦想成真不会遥远，鼓起勇气，坚定相信
อะไรของผมวะ มาดิเทอร์โบอย่างแรง
未来的路就在脚下，
โอ้ย
不要悲伤，不要害怕
โอ้ชนอีกแล้ว
期盼着明天
ไม่เป็นไร นี่ทางลัด ไม่เชื่อจัดสามดาวสำเร็จภารกิจ ขนาดเล่นครั้งแรกก็ยังตึงขนาดนี้คือแบบเล่นถ้าเล่นไปหนึ่งปีนี่จะเกิดขนาดไหนอะ
ยินดีด้วย เธอได้ปลดล็อก couple mode แล้ว ทีนี้เธอก็ลงแข่งกับคู่รักของเธอได้แล้วล่ะ
เย้ลูกเก่งกับคู่รักแต่ไม่มีคู่รักนี่วัดความเร็วกันไปเลยว่าใครเหนือชั้นใครไก่เจอแมทแล้วครับทุกคนเอางี้ดีกว่าถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่งกด dislike กดรายงานผมเลยถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่งกด dislike กดรายงานนะครับจำไว้นะครับคำไหนคำนั้นนะครับเล่นครั้งแรกแต่ผมก็ใจถึงอ่ะโหยแล้วเจอตึงด้วยถึงเล่นครั้งแรกแต่ผมใจถึงไงผมใจถึงอยู่แล้วอุ้ยรถผมไม่แรงมันเบียดผมมันเบียดผมเว้ยแค่นี้ก็ชนมาดิผมนำละผมที่สองแล้วตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถมันแรงจังวะรถผมรถผมกากไงใจซีก็รถผมมันกากอะโอ้โหแมปมันแบบแปลกๆอ่ะมันไม่ดิฟเยอะอ่ะมันไม่มาเลยแบบเนี้ยผมต้องเบียดมาละผมต้องเบียดมาละวิธีการชนะโอ้โหผมที่สองนะเนี่ย ลุ้นระทึกลุ้นระทึก ไป yes มาดิ รถกากแต่คนเล่นตึง ก็ใช่ว่าจะแพ้นะครับ เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะให้คนที่เพิ่งเล่นนะครับ ก็ ต้องแบบดูคลิปผมเยอะๆนะครับ ผมโม้เกิน ที่หนึ่งอะนะ ที่หนึ่งอะ number one อะ number one number two number three อะ ทำลายสถิติหนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดวิกับอีก ศูนย์จุดหกสี่ เสี้ยววิ ก็เวอร์ไป สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะได้มาทำคลิปอย่างนี้ให้ บ่อยๆนะครับ ถ้ากระแสตอบรับดีนะครับ ผมก็จะทำคลิปแบบนี้ให้คนดูนะ ถ้าคนดูชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็ เจอกันคลิปหน้านะคะถ้ากระแสตอบรับดี บ๊ายบาย